สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้ยังเป็นสูตรเก่านะคะ เรามาดูกันนะคะสองตัวมาตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าคอหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาตั้งนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC มา เอา 6 นี้มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 9 ค่ะ 90 นะคะ เข้าทั้ง 9 ทั้ง 0 เลยนะคะ เอา 9 นี้มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 12 ค่ะ เข้าทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ มาทั้ง 2 ตัวเลย งวดที่ 3 เอา 9 นี้นะคะ มาบวก 3 นะคะ ก็ยังเป็น 2 3 ค่ะ นี้ก็เข้าทั้ง 3 เอ้ย 2 ตัวเลยนะคะ ในสูตรดับบนนะคะพี่ช้างอาจจะบวกผิดนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวให้ดูนะคะ เอา 3 นี้นะคะ มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 7 ค่ะ อันนี้ก็มาตัวเลข 6 นะคะ มาหลักหน่วยนะคะ มาหลักหน่วย มาดูอีกงวดที่ 5 กันนะคะ เอา 0 บวก 3 ค่ะ ก็เป็น 3 ค่ะ 3 4 นะคะ อันนี้ก็มา 2 ตัวเลยนะคะ โซนมากจะมาหลักหน่วยกับหลักร้อยเนาะ ก็เอา 5 นี้มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 9 นะคะ มาเข้าที่หลักร้อยนะคะ มาต่อกันงวดที่ 7 กันนะคะ FC งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา 5 นี้มาบวก 3 นะคะ ก็ยังเป็น 8 ค่ะ 8 9 ค่ะ อันนี้ก็มาหลักร้อยนะคะ มาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ FC งวดที่จะออกนี้เราก็เอาหน้าข้อหนึ่งเอามาตั้งนะคะ 2 บวก 3 นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 นะคะ สูตรนี้ช้างคิดว่าต้องมีต้องมานะคะ ยังไงยังไงก็มีนะคะ ส่วนตัวนี้นะพี่ช้างคำนวณผิดไปขออภัยนะคะ ปากนี่พูดอยู่ว่าแสนนะ แต่ว่าทำไมเอา 8 มาบวกนะ หรือว่าเขาจะดับตัวนี้ 8 ดับเอาไม่อยู่หรือเปล่า แก้ไขแล้วนะคะ FC เอา 9 มาบวก 6 นะคะ ก็เป็น 5 นะคะ บวก 3 ก็เป็น 8 นะคะ FC เดี๋ยวเรามาต่อกันสูตรหลักร้อยบนชนกันนะคะ แล้วก็อีกสักวัน 2 วันนะคะ พี่ช้างก็จะมาสรุป 3 ตัวบนทุกสูตรให้นะคะ แล้วก็จะมาลงในคลิปที่ 3 ตัวบนตรงนะคะ 8 ชุดนั้นนะคะ FC ส่วนนี้เราก็ดูไปเท่านี้ก่อนนะคะ เรามาดูย้อนหลังสักหน่อยนะคะ อันนี้นะ งวดที่ 1 นะ เขาจะมาหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ งวดที่ 2 มาหลักร้อยหลักหน่วยนะ งวดที่ 3 ก็ยังมาหลักร้อยหลักหน่วยนะ งวดที่ 4 ก็ยังมาหลักหน่วย งวดที่ 5 นะคะ มาหลักร้อยหลักหน่วยนะคะ งวดที่ 6 นะคะ มาหลักร้อยนะคะ งวดที่ 7 ก็ยังมาหลักร้อย ถ้าสมมติว่าอันนี้นะคะ ถ้าเขาจะมา พี่ช้างคิดว่าน่าจะเป็นหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะคะ ก็แคปไปก่อนนะคะ แคปเจอร์ไว้ก่อนนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าของงวดแล้ว ไปไหนละ เดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะ สูตรเก่าของงวดที่แล้วเขาจะมีอยู่ 2 สูตรใช่ไหมคะ งวดที่แล้วนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เขาหลุดไปนะคะ มีแต่สูตรนี้ที่เขาเข้านะคะ ก็ยังเข้าตัวนี้อยู่นะคะ พี่ช้างก็เลยเอามานำเสนอให้นะคะ FC ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอให้ FC เก่าและใหม่จงโชคดีเลยนะคะ เรามาตามกันสูตรหลักร้อยบนเทียบชนกันนะคะ สวัสดีค่ะ